กราบสวัสดีครับวันนี้ก็เจอกับผมอีฟอีกแล้วนะครับวันนี้ก็สั่งพัสดุมาเช่นเคยนะครับวันนี้ก็เป็น สั่งใน Lazada นะครับ <coughs> ในร้าน Aloha นะครับผมเดี๋ยวทิ้งลิงก์ข้างล่างคลิปนะครับ description นะครับไปดูได้นะครับสั่งมาสองใบนะครับ เป็นชิ้นส่วนเสื้อนะครับกับชิ้นส่วนกางเกงแล้วก็ชิ้นส่วนอะไรครับสองใบของอเมริกันฟุตบอลนะครับผม เอ็ม เอฟ แอล นะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันนี่ ร้านนี้นะครับผมเขาแพ็คมาอย่างดีเหมือนเดิมนะครับผมร้านนี้สั่งเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับผม อ่านะครับผมมาครั้งแรกสั่งไปหนึ่งใบนะครับผมครั้งที่สองมีมาสองใบเลยนะครับผมมา นะครับผมเดี๋ยวเรามาแกะกัน ร้านนี้ครับเขาแพ็คมาแน่นหนามากนะครับผม เขาแพ็คมาอย่างดีเลยนะครับผมนะอ่า นี่นะครับผมมันก็เป็นใบการันตีนะครับผมนี่นะครับผมโอเคนะไม่มีอะไรแล้วนะนี่เป็นใบการันตีนะครับผมช่างมัน อ่านะครับผมมา เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม นี่นี่นะครับผมก็เป็นแบบนี้นะมีสติกเกอร์คริสต์มาสนะครับผมก็แพ็คมาอย่างหนามากนะครับผมแน่นหนาดีนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาแกะกัน นะครับ นี่ครับผมก็แพ็คมาแน่นหนามากนะครับผมก็เยี่ยมเลยนะครับผมการแพ็คก็ดีงามนะครับผมใช้ได้นะเออ bubble ก็หนาดีนะ มาเดี๋ยวเรามาแกะกัน โอ้แพ็คมาหนามาก มีดก็ไม่คมเลยนะครับผมอ่ะช่างมัน ผมนี่ โหแพ็คมา คือว่ากันร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมกัน damage แน่นอนร้านนี้ แต่มันก็แกะยากนะ อืมโอเคนะครับผมนี่ โอ้เขาแพ็คมาหนามาก อืมผมไม่ไม่อยากแกะเลยนะครับผมโอ้โหนี่ห่อมา นี่นะครับผมก็นี่นะครับผมสองใบใส่ top load มาด้วยเออร้านนี้ครับผมไม่ว่าคุณจะการ์ดสั่งการ์ดอะไรก็เขาจะใส่ top load มาให้นะครับผมนี่ อ่านี่เป็นเป็นการ์ดแถมแน่นอนนะครับผมว่านะโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่เขาก็ติดสติกเกอร์มาสกอตเทป แบบนี้นะครับผมอ่ะ ผมนี่มา โอ้มีสกอตเทปอีกชั้นหนึ่ง มีสกอตเทปอีกชั้นหนึ่งนะครับผม อ่ามีสกอตเทปสองชั้นนะครับอ่านี่นะครับผม มาครับนี่เอาเรามาดูการ์ดแถมก่อนดีดีไหม อ่ามาครับผมนี่มีสองใบนะอ่า มาดูการ์ดแถมมันก่อนนะครับผมนี่การ์ดแถมแถมมาใบเดียวแต่เขาใส่ซองให้ด้วยโอ้เป็นใบ เป็นใบพิเศษนะครับเป็น Topps Chrome นะครับผมเคอร์ติสมาตินนะครับผมนี่ อ่าสองพันหนึ่งนะครับผมปีสองพันหนึ่งนะครับผม Topps Chrome นะครับ นี่นะครับผมเป็น rookie หรือเปล่า New York Cosmos นะครับโน New York Jet นะครับผมนี่ นี่นี่เป็นการ์ดแถมนะโอเคนะเป็นการ์ดแถม มานะครับผมใบแรก ใบแรกนะครับผมก็เป็นโอ้โหใส่ top load มาด้วย นี่นะครับใบแรกครับ ก็เป็น Play Off นะครับผมนี่ Play Off นะครับ Piece of Game นะครับผม Curtis Martin อ๋อก็เป็นคนนี้นะครับผมคนนี้นี่ Curtis Martin นะครับผมนี่ เป็นชิ้นส่วนกางเกงนะครับผมเป็น authentic นะครับ game worn pants นะครับนี่ game worn pants ก็คือ เป็น game worn เลยนะครับเกมนั้นๆเลยนะครับเกมชิงแชมป์เกมอะไรก็แล้วแต่นะ นี่มีรอยแหกด้วยนะรอยแบบชนกับผู้เล่นฝั่งตรงข้ามนะครับผมโอ้โหสวยมากนะครับผมนี่ นี่นะครับ นี่นะครับผมด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมนี่ Curtis Martin นะครับผม อาร์ บี เจ็ด นะครับนี่มีรายละเอียดนะครับมี เอ็น เอฟ แอล นะครับผม Play Off นะครับนี่นะครับ นี่ก็มีบอกนะครับ เป็นรายละเอียดนะครับในนัดนั้นนะ This is photo of actual item from which the SWAT was taken นะครับผมนี่ นี่บอกนะครับผม นะนะครับผมนี่เป็น game worn เลยติ game worn นะครับ used item นี่เขาก็บอกว่า play แข่งตอนนั้นนะครับการันตีเลยนะครับผม เป็น game worn นะครับก็คือ match worn นะครับผมนี่ match worn แบบนี้เออนะนี่สวยมากนะครับผม ใบแรกก็งดงามแล้วนะครับผมใบที่สองนะครับ เป็นโอ้โหนะครับใบนี้เจ๋งที่เจ๋งกว่าอีกนะครับมี run ด้วยนะครับผม ยี่สิบเก้าอ๋อสิบเก้าทับสี่เก้านะครับมีสี่เก้าใบในโลกนี้เป็นใบที่สิบเก้านะครับผม Tool of the Trade นะครับผมนี่ นี่ก็เป็น Absolute Football นะครับผมแซมดาโนนะครับผม New York Jets นะครับผมโอ้นี่เป็นชิ้นส่วนกางเกงนี่ไงกางเกงที่เราใส่แล้วก็เป็นชิ้นส่วนลูกฟุตบอลนะครับนี่ โอ้โห New York Jets นะครับ run ด้วยนะครับผมได้สองชิ้นส่วนนะครับผมใบนี้นะครับชิ้นส่วนเดียวนะครับผมเอออันนี้สองชิ้นส่วนนะ นี่นะครับผมอืมเป็นของ Panini เหมือนกันนะครับผมนี่ Tool of the Trade นะครับ แซมดาโนนะครับ Quarterback นะครับ The End Court Play Player Worn นะครับ Used Material นะครับอันนี้เป็น Player Worn นะครับผม เป็น Player เป็นที่ Player ใส่แต่ไม่ระบุว่านัดไหนนะแต่อันนี้ อันนี้คือนัดชิงแชมป์เป็น match worn game worn เลยนะครับผม Player ใส่ด้วยแล้วก็แข่งในนัดนั้นด้วย อันนี้เป็น Player ใส่แล้วก็ ไม่รู้นัดไหนนะเอออาจแต่เขาเอามา ใส่ให้นะครับนี่ เอ็น เอฟ แอล เหมือนกันนะครับผม โอ้โหนี่เป็นสองพันยี่สิบนะครับผม ส่วนนี้ก็เป็น ปีสองพันปีสองพันโอ้โหนี่เป็นปีสองพันนะครับอันนี้เก่ากว่านะครับผมปีสองพันเออ เป็นปีสองพันนะครับ อันนี้เนี่ยอันนี้ครับสามปีที่แล้วอันนี้ อันนี้นะครับผมโอ้โหปีสองพันยี่สิบ ยี่สิบสี่ปีแล้วนะครับใบนี้ใบนี้สามปีนะครับผมโอเคนะครับผมนี่ก็มีประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับ สวยมากนะครับผม นี่นะครับ อ่านี่ประมาณนี้ นี่ครับประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ อ่าโอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ให้ดูดูให้ด้วยนะครับผมมีอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ คุ้มมากนะครับเยี่ยมมากนะครับผมห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับผม นะครับผม yes.